แล้วตีเว่นจะซื้อน้ำเย็นให้หมาม่าใช่ไหม
มีห้าหมอ
อ๋อ แล้วก็จะซื้อข้าวให้หมาม่าด้วยใช่ไหม
พรุ่งนี้ที่มาเข้าห้าหมอมา
เหรอ
ก็มีทีบีซีเนาะ
เหรอ แล้วจะพาหมาม่าไปหาหมอด้วยไหม
ก็พาหมาม่าไปหาหมอแล้วก็ขับรถ
เหรอ ใครจะขับรถล่ะลูก
ตีเว่นขับรถไปบัน
ตีเว่นขับรถเองใช่ไหม
ทำ
โอ้เก่งจังเลย
แล้วก็ขับรถไปเร็ว
แล้วฟันหมาม่าต้องไปหาคุณหมออีกไหม หา nurse หา nurse กับด็อกเตอร์ปะ
หา
ทำไมอะลูก
ไม่สวยแล้ว
มันไม่สวยเหรอ แล้วต้องทำยังไงลูก ต้องทำยังไง
จะทำฟ้าสวย
เหรออ๋อโอเคโอเคโอเค
มีอันนี้ด้วย
โอเค
แล้วก็มีไอศครีมมัน
ถ้าตีเว่นไม่ซื้อน้ำเย็นมาคืนหมาม่าหมาม่าร้องไห้นะ
คือน้าเลยดูด้วยซื้อให้มาม่า
หมาม่าร้องไห้นะ ถ้าไม่ซื้อนะ
ซื้อให้มาม่านะ
อ๋อโอเคซื้อให้นะ
ก็ขารถนะ แล้วก็มาม่านั่งตัวนี้
โอเคได้เลยนั่งเหมือนตีเว่นนั่งใช่ไหม
อืม
โอเคโอเค
ก็ขารถเหมือน
โอเค
ขารถเป็นแบบนี้
โอเคงั้นหมาม่าไม่ต้องร้องไห้แล้วใช่ไหม
อืม
โอเค
ซื้อให้ทีวีซีไม่อยากขายรถของพี่ด้วยนะ
ไม่ขับหรอกตีเว่นขับเองใช่ไหม
อืม
แล้วหมาม่านั่ง car seat ใช่ไหม
อืม
ต้องมี belt ด้วยใช่ไหมลูก
อืม
โอเคโอเค
แล้วก็จะมาม่าใส่แบบนี้แล้วก็นั่งตัวนี้
โอเคโอเคโอเค ตามนั้นเลยนะ
โอเค
โอเคหมาม่าไม่ดื้อใช่ไหม
อืมที่ว่าจะขาดแล้วก็ขาดลูกประตู
โอเค
แล้วก็ไปหาบ้า
หมาม่าไม่ดื้อเนาะ
เพื่อพาปาหามาม่า
โอเค
ว่าไปหาโน้ต
ไปหา nurse เหรอ
แล้วก็หาด็อกเตอร์
หาด็อกเตอร์ด้วย โอเคต้องกินยาไหมหมาม่าต้องกินยาด้วยไหม
ก็กินยาที่มาม่าต้องกินยาที่บ้านมี
เหรอ
อืม
กินยา กินยาทำไมอ่ะ
กินยาก่อนนะ
กินทำไม
จะขาดลูกดูชื่อจะขาดลูก
เหรอ
แล้วก็เอายามาด้วย
อ๋อเหรอคะ
อืม
โอเคโอเคได้
แล้วก็ด้วยมาหาด้วยมาเอายาของหมอมาปะหาด็อกเตอร์มาเอา
โอเคโอเค
ดูดูดูซื้อให้ด็อกเตอร์อ๋อนั่นเป็นด็อกเตอร์
ไหน
ตัวนู้นนะ
โอเค
แล้วก็สามหมวก
อ๋อใส่หมวกเหมือนด็อกเตอร์เลยใช่ไหม
อืม
โอเค
แล้วก็สับปาก
โอเค โอเค
แล้วก็ดูทำนี้
โอเค โอ้ใครอ่ะ ใครไออ่ะ
ด็อกเตอร์ nurse
ด็อกเตอร์กับ nurse เหรอลูกด็อกเตอร์กับ nurse นี่คนละคนลูกนะ
ทำไม
ใครฉีดยาตีเว่น
อืม
ใครฉีดยาตีเว่น
ด็อกเตอร์ด็อกเตอร์อย่างเดียว
ด็อกเตอร์อย่างเดียว โอเค โอเค